สวัสดีครับพบกันในรายการสหวิทยาโหรา นะ เข้ามากันได้นะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมนะ ก็ติดต่อนะ สอบถามนะครับ กันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นเหมือนเดิมครับนะ เข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ก็มาเหมือนเดิมครับผมอาจารย์ท็อปนะครับดูแลรายการนะคู่กับท่านอาจารย์โอ นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ นะ เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลรายการเหมือนเดิมนะแล้วก็ ใครนะ ที่อยากดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพนะอ่า อันนี้หายากนะครับนะสำหรับคนที่ชอบในการดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพ หรือดูและดูแบบลีลานะ ในการดู นะก็ติดต่อสอบถามได้นะครับนะ เดี๋ยวให้ที่อยู่ไว้นะ ให้เฟซนะกับเพจ นะเราก็ทำกันทุกวันนะครับนะสำหรับรายการของเราเนี่ย นะมาครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะแล้วผมครับ Facebook ครับนะ นะมาครับนะนี่ครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตรามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็ นะมีคนถามว่าทำยังไงถึงจะขายของดี ผมก็แนะนำหลายครั้งเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ มีเวลาก็เข้ามานะ มาดูกันได้นะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามแชร์แล้วจีนจินนะคนอายุน้อยกว่าที่ยิ้มให้เราเขามีพันธะ หรือยังเดี๋ยวดูให้เจ้าแล้วกันนะว่าเขามีพันธะหรือยัง น่าจะมีแล้วครับนะในนะมาครับกดแชร์แล้ว นะตามด้วยชื่อเล่น นะไพ่บอกว่ามีแล้วครับนะ นะแล้วก็ใครนิ้ง จะไปสัมภาษณ์งานวันอังคารหน้ามีสิทธิ์จะได้งานไหมคะ มีโอกาสได้ครับผมสามวันนี้นะครับนะไพ่บอกมีโอกาสได้ครับ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถาม นะ เข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไปได้นะเหมือนเดิมครับ รายการของเราสบายๆครับกดแชร์ให้ตามกติกามารยาท นะถ้ากดแชร์ให้ออกไปเราก็เราก็ได้ได้นะมา ถามได้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะเพียงคนละหนึ่งคำถามนะคุณนิ้งมีโอกาสได้งานนะกดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะ กดแชร์ให้ด้วยนะพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น เฟิร์นการงานคุณไม่กดแชร์ให้ผมผมขอแชร์ นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม นะ กดแชร์ก่อนอ่าเดี๋ยวผมกดเดี๋ยวผมกดไอ้นี่เองก็ได้มา อืม มาครับแชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ ขอกดขอขอกดแชร์ก่อนครับ เอามา อ่าให้ขึ้นตามที่ปักหมุดไว้มันมีปักหมุดแล้วนะมา ขอให้ถามได้แบบที่ปักหมุดไว้ นะ กดแชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ กดแชร์ตามด้วยแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม ถามได้คนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ขอกดแชร์ก่อนครับทำตามปักหมุดนะให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะทำตามกติกามารยาทกันหน่อยครับนะ กดแชร์ก่อนกดแชร์จะมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อจะไม่ตอบมาแล้วแบม จะติดมหาลัยบูรพาพยาบาลศาสตร์ไหมไพ่บอกมีโอกาสติดนะ นะแบมนะไพ่ออกมาดีนะแบแบมนะมาครับ ขอทำตามกติกามารยาทครับกดแชร์ให้ออกไปก่อนแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะไม่ใช่พิมพ์คำว่าแชร์แล้วไม่แชร์ออกให้นะ เอากดแชร์จริงนะแบมเอ้ยนะเงาดีขึ้นเยอะเลยเอาเฟิร์นการงาน ไพ่บอกว่างานมีมีมาเรื่อยๆครับไพ่ดีนะ มีงานทำเรื่อยๆครับช่วงนี้ครับนะนะคุณเฟิร์น นะไปได้นะมาครับ กดแชร์ก่อนแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามดูดูที่ปักหมุดด้านล่าง นะ ดูที่ปักหมุดด้านล่างนะกดแชร์ก่อนนะ นะรายการของเราก็มาเอานุ้ยแชร์แล้วแล้วยังไงจะนุ้ย นุ้ยแชร์แล้วความรักจะสมหวังไหมนะก็คนที่หวังไหมผมดูแค่สามวันนี้นะ ต้องไปคุยกันก่อนครับไพ่บอกว่าไพ่เป็นแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีนะผมตอบว่าไพ่แนวโน้มเป็นไปในทางที่ดี นะฟังผมแค่นี้นะคือคุณต้องไปคุยกันก่อนแล้วมันจะดีเองไพ่มันว่างั้น นะคุณนุ้ยนะ ต้องไปคุยกันก่อนแล้วมันจะดีเอง นะ มา ผิวแพ้คันจ่ายไหมต้องเริ่มใหม่หมดเริ่มรักษาใหม่หมด นะ อืม นะต้องใช้ของเด็กของอ่อน นะ เออนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถาม ผมตอบไปแล้วครับนะไพ่บอกเป็นแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีนะคุณนุ้ยผมตอบให้คุณไปแล้ว นะถ้าคุณพิมพ์ถ้าคุณกดแชร์ให้ผมจนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมก็ตอบคุณไปนานแล้วนี่ผมก็ตอบคุณไปแล้วนะ กดแชร์ก่อน นะ ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามกันเข้ามาได้แต่ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยแค่นั้นแหละนะ อย่าได้คิดมากนะครับนะเอาแชร์แล้วอนะเทอมนี้จะสอบผ่านไหมคะ ไพ่ออกมาดีครับนะเหมือนกับคุณว่าคุณเนี่ย ไพ่แนวโน้มของคุณเป็นไปในทางที่ดีนะ คือถ้าคุณตั้งใจจริงอ่านหนังสือจริง ทุกอย่างมันก็ผ่านหมดแล้วครับนะมาครับ กดแชร์ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามได้คนละหนึ่งคำถามสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะมาครับ ถ้าตั้งใจอ่านคุณมีโอกาสผ่านนะคุณอ นะ อสองตัวเลยนะมาครับ ไพ่ออกมาดีนะไพ่สามถ้วยแต่เหมือนกับว่าคุณต้องเตรียมตัวมาอย่างดีนะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถามมนุษย์เราท้อได้นะครับแต่ถอยไม่ได้ทำไมท้อ ท้อได้แต่ถอยไม่ได้ เพราะว่าเราเริ่มแล้วครับพอเริ่มแล้วเราไม่สามารถถอยได้อีกแล้วนะ เชื่อผมดิ ท้อได้แต่ถอยไม่ได้ ทำไมถอยไม่ได้เพราะชีวิตมันต้องเดินหน้ามันจึงถอยไม่ได้อีกแล้วนะ ไม่มีที่ให้คนถอยยืนนะอันนี้เรื่องจริงครับ นะเออกดแชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามกดแชร์พิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะ ท้อได้แต่ถอยไม่ได้นะครับนะผมเป็นสิ่งที่ผมพยายามบอกทุกท่านนะเข้ามาแต่ละครั้งละครั้ง <coughs> แป้ง ไปแชร์มาก่อนครับแล้วค่อยมาถามครับถ้าแป้งไม่แชร์ผมไม่ถามผมไม่ตอบคุณดูคนอื่นเขาเขาแชร์ให้นะ ถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแปลว่าไม่ได้แชร์ผมไม่ตอบหรือว่าเปิดสาธารณะอย่างเดียวนะ อ่ะใครที่ต้องการดูดวงกับท่านอาจารย์โอ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวขอพร้อมโอนก่อนดูได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หก ครับอ่ะแป้งนะทำถูกวิธีแล้วแป้ง อ่ะจะได้คบกับพี่นัดเป็นแฟนไหมผมดูแค่สามวันนี้ว่าดีหรือไม่ดีมันไม่มีอุปสรรคครับไพ่มันดีครับผมผมตอบแค่นี้นะ มันไม่มีอุปสรรคไพ่มันดีตอบว่าดีนะ มีโอกาสมีเมตตามหานิยมนะไพ่ออกมาดีครับไพ่ไม่เสียหายอะไรนะมันมีโอกาส สิ่งที่คุณต้องการเป็นไปได้ครับนะคุณแป้ง นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ นะกดแชร์นะ นะให้ลือลั่นไปทั่วสามโลกนะโดยมีท่านอาจารย์โอดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมนะ อ่ะเข้ามากันได้นะเดี๋ยวเวลาผมก็จะหมดลงแล้ว พอเวลาผมหมดเสร็จเนี่ยดูที่คำว่าสดคำว่าสดจะหายไปพอคำว่าสดหายไปนี่ก็แปลว่ารายการผมไม่ได้อยู่แล้วนะ ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ